สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ สนิมเหนื่อยมากเลยมาจากภูเขา เหนื่อยไหมสนิม เจอจำปาน้อยไหม ไปหาจำปาน้อยก็ไม่เห็น ไม่เห็นแล้วเนาะจำปาน้อยหายแล้วจำปาน้อยไม่เห็นมาอีกแล้วนะคะ หายไปแล้ว ไม่รู้หายไปที่ไหน ก็สนิมก็ไปตามหาอยู่จนเหนื่อย จนหอบ หอบเลย พาไปตามหาจำปาน้อย แล้วเจ้าแวะล่ะ มีตัวไหนไปตามหาจำปาน้อยมั่ง เจ้าแวะ ไปตามหาจำปาน้อยหรือยัง รู้ไหมจำปาน้อยหาย ไม่มี ไม่มีเลย ไม่เห็นไม่เจอเลย ไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้ว หายแล้ว เหลือแต่เจ้าแวะ สนิมแล้วก็ล่าเจียว เพราะว่าเป็นหมาตัวใหญ่ หมาจำปาน้อยเป็นหมาตัวเล็กก็เลยหายตัวเดียวนะคะ โอ้ยวันนี้ก็อากาศร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมากมากเลย โอ้เงาะหญ้ายังเหลืออยู่นะคะ ยังแดงเต็มต้นอยู่เลย เดี๋ยวจะสอยเงาะก่อน โอ้ยังเหลืออยู่เยอะเลย สุกเต็ม ไม่ใช่ว่าเต็มต้น เหลือเล็กน้อย เอาไปขายแล้วก็เหลือไม่มากนะคะ นี่ เหลือพอได้กิน นี่นะคะ ก็พอได้กินเนาะ ก็เดี๋ยวไปสอยมากินเล่นนะคะ โอเค จะสอยเงาะก่อนนะคะ เงาะเหลืออยู่ไม่เยอะนะคะ เหลือเล็กน้อยบางๆ เพราะเอาไปขายเกือบหมดต้นนะคะ เอาไว้เฉพาะกินนะคะ เดี๋ยวสอยเงาะกินก่อนนะคะ สนิมมาซะเหนื่อยเลย ไปตามหาจำปาน้อยที่ไหน ฮะ ไปตามหาที่ไหน ไปกับลูกชายนะคะ ขึ้นเขาใช่ไหม ขึ้นที่ไร่สวนยางใช่ไหมเจ้าแวะด้วย แวะก็เหนื่อยเลย ไปตามหาจำปาน้อยกัน ย่าว่าอยู่ให้ไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ ไปตามหาที่ไร่สวนยาง เผื่อบางทีจำปาน้อยขึ้นไปที่ไร่สวนยางก็ไม่เจอค่ะ ลูกชายพาไปหา สนิมกับชาบูก็ไปตามลูกชาย มาแล้วก็เหนื่อยเลย นอนแป้เลย เหนื่อยมากๆเลย หิวข้าวด้วย คงหิวข้าวด้วยนั่นแหละ ตอนเย็นค่อยกิน ยังไม่ได้ทำอะไรให้กินเลยนะ นี่ เหนื่อยที่หิวข้าวจัง ตอนเย็นค่อยกินเด้อ ไปหาจำปาน้อยมาซะเหนื่อย โอ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเนาะ สนิมเนาะ ไอ้ลาเจียวล่ะ เอ้าทำไมไม่เห็นลาเจียว มาด้วยกันหรือเปล่า เพราะว่าสนิมชาบูล่าเจียว พวกนี้จะเป็นหมาใหญ่นะคะ เราก็ไม่ได้ห่วงว่าจะหาย แต่จำปาน้อย เล็กกว่า เล็กตัวน้อยกว่ามู ตัวน้อยกว่าเพื่อนก็ ตื่นเช้ามาก็หายเลย ไม่เห็นเลย จึงแปลกจัง พวกนี้ก็ไปตามหาเพิ่งมานะคะ ไปตามหาทุกวันเลยนะคะ แต่ก็คงหมดแล้วล่ะ พรุ่งนี้คงไม่ไปหรอก เพราะว่า หมดแรงแล้วเนาะ ตามหาก็คิดว่าไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้วก็คืออ่ะ ไป เนาะ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ ถือว่านะ ก็ประมาณนั้นนะคะ สอยเงาะก่อนนะคะ เดี๋ยวสอยเงาะไปกินก่อน เหลืออยู่ ยังไม่หมดนะคะ เงาะก็เอาจงไว้กินเนาะ สอยก่อนนะคะ ลูกใหญ่เลย โอ้ย ไม้ สอย ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ พอแล้วพอกินแล้ว นี่ เหลืออยู่เยอะอยู่ นู่นค่ะ ข้างบนนู่น ยังไม่หมด ขายไปได้เงิน เป็นพันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ ถ้าขายแบ่งให้เพื่อนกินด้วย ถ้าเราไม่แบ่งให้ เพื่อนเพื่อนบ้านกิน ก็คงจะเป็นพันต้นละพันกว่า ประมาณ1,500นะคะ ถ้าขายหมด แต่นี่ก็แบ่งให้เพื่อนกินนะคะ คือเพื่อนเข้ามา เล่นแล้วก็แบ่งให้เขากินนะคะ นี่นะคะ ได้เยอะเลยนะคะ กองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะเก็บขึ้นไปกิน กินเงาะก่อน ไปเก็บเห็ดเหนื่อย แกงเห็ดกินแกงเห็ดอิ่มเลยนะคะ โอ้โห อิ่มมากเลย แล้วก็นอนค่ะ กินแกงเห็ดอิ่มแล้วก็นอนพัก เพิ่งลุกขึ้นมา แล้วก็จะมาหากินเงาะนะคะ เห็ดเผาะออกใหม่นะคะ อร่อยมากเลย จากคนที่กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะ อย่างบางคนกินข้าวบ่แซ่บอย่างซี่นะ แล้วเอาอาหารที่เราชอบมากินค่ะ เช่นเห็ดเผาะ แกงใส่น้ำสักหน่อยๆนะคะ ย่าชอบแกงใส่กับผักติ้ว ผักติ้วผักอีตูนะคะ แล้วก็ซดน้ำกอกๆ โอ้โห อร่อยค่ะ เห็ดออกใหม่นี่ก็ถึงว่าเขาถึงซื้อแพงเนาะ แล้วก็จะกินเงาะนะคะ ดูสิเงาะย่าลูกโตมากเลยนะคะ ตอนนี้คือว่าสุกจัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ว้า สุกจัดแล้วนะคะ ก็ขายไปแล้ว เหลือเอาไว้กินนะคะ นี่ก็ ค่ะ ก็สวนพอเพียงนะคะ มีเงาะสองต้น อยู่ทางนู้นต้นหนึ่ง แล้วก็มีทุเรียน มีเงาะสองต้น มีทุเรียน มีมังคุด มีลองกองก็เพิ่งปลูก มังคุดก็อีก 2-3 ปีก็คงจะเป็นลูกนะคะ แล้วก็ทุเรียน แล้วก็ผักหวานนะคะ ก็ปลูกหลายๆอย่างค่ะ ผสมผสานอยู่ที่สวนนี่แหละ เราอยู่ มันเป็นอยู่ข้างบ้าน เราดูแลได้ง่ายกว่าที่เราปลูกที่สวนไกล โอ้ย ขาตั้งกล้องก็ได้ อยู่สวนไกลเนาะ มันก็เผื่อเราจะไป นี่ เผื่อเราจะไป นี่ก็มันอยู่ที่ใกล้บ้าน พอเช้าเย็นเราก็มาดูแลมันนะคะ ค่ะ เหมือนต้นไม้ก็คงเป็นแบบว่าเหมือนมีกำลังใจเนาะ ถ้าอยู่ใกล้คนเหมือนจะโตเร็ว อย่างทุเรียนเห็นไหมคะ โตเร็ว โตเร็วเลยนะคะ ถ้าเราไปอยู่ที่สวนไกลๆ มันนานโตนะ ค่ะ แปลกนะคะ แปลกมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ